สวัสดีครับ ผม Somkiat Excel Expert Training มีผู้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่จะมาเป็นอาจารย์ มาเป็นวิทยากรสอนวิชาใดก็ตามเนี่ยนะครับ ต้องมีความรู้มากกว่าสิ่งที่จะมาสอน หก เท่าตัวครับ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ที่ใครก็ตามเนี่ยจะมาสอน ถามว่าทำไมต้องรู้มากขนาดนั้น เพราะเวลาสอนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะตอบได้แค่สิ่งที่เราสอนเท่านั้น บางครั้งนะครับ เมื่อผู้เข้าอบรมหรือลูกศิษย์เนี่ยถามคำถามแปลกๆ ซึ่งเหนือกว่านอกเรื่องไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่สอน วิทยากรหรืออาจารย์เนี่ยนะครับ ก็ต้องตอบได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอ้ำอ้ำอึ้งๆนะครับ แล้วก็บอกว่าผมคิดว่าผมคิดว่า อันนั้นก็แย่แล้วล่ะครับ ถ้าบอกคุณไม่ทราบนะครับ ใครก็ตามนะครับ ที่เป็นวิทยากรเป็นอาจารย์ เกิดถูกถามเรื่องอะไรที่ไม่ทราบขึ้นมา ต้องรีบตอบเลยนะครับว่าผมไม่ทราบครับ สารภาพไปเลยครับ อย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับว่า ไม่มีใครหรอกครับที่จะทราบไปทุกเรื่อง คราวนี้นะครับผมจะนำเรื่องที่เป็นเรียกว่าเป็น default ของ Excel แต่ผมจะเรียกว่าเป็นธรรมชาติของ Excel ครับ ในตัวคำสั่ง Excel Option นะครับ เวลาเราสั่งไปที่เมนูไฟล์ Excel Option ตัวนี้เนี่ย อะไรก็ตามที่คุณเซตลงไป นั่นแหละครับ จะมีผลกับทั้งตัว Excel เอง บางคำสั่งนะครับ ก็จะมีผลเฉพาะบางชีต สิ่งนี้แหละที่คนใช้ Excel เนี่ยต้อง ชัดเจนนะครับ ว่าเราถูกคำสั่งอะไรกำหนดไว้บ้าง อย่างเช่นคำสั่งนี้ครับ Extend Data Range Format and Formulas ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ธรรมชาติของ Excel เนี่ยเขาจะกาช่องนี้ไว้ครับ แล้วทราบไหมคำสั่งนี้เนี่ยความหมายคืออะไร นี่แหละครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับคำสั่ง Extend Data Range Format and Formulas อยู่ในคำสั่ง Excel Option Advanced เอาละครับมาดูกัน ผมจะเตรียมตัวอย่างง่ายๆไว้ก่อนนะครับว่าผมมีรหัส ไอ ดี ชื่อ amount แล้วก็จับ amount เนี่ยนะครับมาคูณกับยอดที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างบนนี้แหละ ซึ่ง สิบ ครึ่งหนึ่งก็กลายเป็น ห้า ใช่ไหมครับ ส่วนเซลล์ช่องนี้เนี่ยผมทำไว้เป็นตัวเช็คครับว่าถ้าผมมันตรงกันให้เปลี่ยนสี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เกิดผมเปลี่ยนเป็น A ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในช่องนี้ มันจะเปลี่ยนสีให้ดูโดยการใช้ conditional formatting ว่ารายการ A ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะแล้วครับผมก็กลับมาเป็นอย่างเดิมนะครับ A ศูนย์ศูนย์สอง ทีนี้คำถามต่อไปก็คือว่า ถ้าเผื่อผมบันทึกรหัสต่อตัวต่อไปครับ จะเกิดอะไรขึ้นดูกันนะครับ A ศูนย์ศูนย์สอง พอ enter ลงไปปั๊บเนี่ย จะเห็นว่า มันชิดซ้ายทั้งทั้งด้านบนนี่อยู่ตรงกลางเห็นไหม แล้วข้างบนเป็นสีอะไร มันไม่ตามสีลงมาด้วยครับ ดูต่อไปนะ ผมใส่ B ก็ไม่ตามเห็นไหมครับ ผมต้องกรอกค่าเองทั้งหมดเลย สูตรก็ไม่ตามครับ สูตรนี้ก็ต้องเสียเวลานั่ง copy ล่างลงมาอีก ถึงจะเปลี่ยนตามให้ เออเห็นไหมครับ แต่พอลากมาปั๊บทำไมถึงตัวนี้เปลี่ยนสี เพราะช่องนี้ผมเซตเป็น เอ สอง เอ ศูนย์ สอง ไว้ครับ มันจะมีเงื่อนไขตามมาให้ แต่ทำไมตัวนี้ไม่เปลี่ยนสี นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน เรื่องของคำว่า Extend Data Range Format and Formulas ซึ่งตัวผมเองนะครับ ผมเรียกธรรมชาติตัวนี้ว่า กฎของ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า ความหมายนะครับ ท่องเป็นกลอนไปเลยครับ ครบ สาม ได้ สี่ ครบ ห้า ได้สูตร ครบ สาม ได้ สี่ ครบ ห้า ได้สูตร ความหมายคืออย่างนี้ครับ ถ้าเผื่อตามแนวตั้งนะครับ ที่เราบันทึกข้อมูลไว้เนี่ย ครบ สาม เซลล์เมื่อไหร่ ครบ สาม ได้ สี่ ความหมายคือเซลล์ที่ สี่ เนี่ยนะครับ ที่เราจะบันทึกต่อไปเนี่ย จะได้ format ตามมาให้ครับ เช่นด้านบนเนี่ย เป็นพื้นสีอะไร มีกรอบอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกต่อให้ดูนะครับ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม ปั๊บ เห็นไหมครับ มันตามให้เลย เพราะว่าด้านบนเนี่ยครบ สาม แล้ว เพราะฉะนั้นเซลล์ที่ สี่ เนี่ย มันก็จะตาม format ให้เลย ต่อไปผมก็ต้องใส่ชื่อแล้วกัน C เห็นไหม สีก็ตามมาให้ ยอดก็ สามสิบ เอ๊ะ แต่ทำไม format ไม่ตามมาให้ น่าเสียดายจังเลย แปลกจังเลยนะฮะ เอ๊ะ ทำไม format น่าจะตามมาให้ สูตรก็ไม่ตามเลยไหมครับ ผมก็ต้อง copy ลากลงมา ทีนี้มาทดสอบกันดูซิว่า พอเป็นรหัส เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เกิดผมต้องการหานะฮะ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม อยู่ตรงไหน ผมก็เปลี่ยนช่องนี้เป็น เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม แน่ นี่ยังดีครับ มันตามมาให้ format ตามมาให้ แต่ช่วงนี้ไม่ตามนะครับ เห็นว่ามันก็ขาดขาดเกินเกินอยู่นะ กฎนี้นะครบ สาม ได้ สี่ ความหมายคือได้ format ตามมาด้วย แล้วมันยังมีขอบเขตเรดาร์อีกนะครับ ก็คือว่าถัดจากเซลล์สุดท้ายเนี่ยนะฮะ ในช่วง สาม เซลล์ต่อไปนี้เนี่ย ถ้าเราคุณใส่ค่าลงไป format ก็จะตามลงมาให้ด้วย ก็ผมเรียกว่าขอบเขตเรดาร์ แต่ถ้าเกินมาที่เซลล์นี้เนี่ย สียังไม่ตามมาให้ คอยดูนะครับ เกิดผมใส่ค่าลงไปตรงนี้ เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เห็นไหมฮะ สีจะถูกส่งตามมาให้เลยครับ แต่ถ้าเผื่อเอาใหม่นะฮะ ผม undo ผมมาใส่ตรงนี้ คือเกินขอบเขต สาม เซลล์ต่อมาแล้ว เอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ไม่มาแล้วครับ เพราะมันเกินขอบเขตเรดาร์ของเขา อันนี้คือกฎนะฮะ ครบ สาม ได้ สี่ ครบ ห้า ได้สูตร เอ๊ะ แล้วครบ ห้า ได้สูตรความหมายคืออะไร คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่สมบูรณ์กัน ในชีตนี้นะครับ ผมได้ทำไว้ว่าตามแนวตั้งเนี่ยนะครับ ตามแนวตั้ง เราจะมีข้อมูลเนี่ย รายการเนี่ย เอาดูแค่รายการแล้วกันนะครับ สี่ รายการแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเซลล์ต่อไปเนี่ยฮะ จะเป็นเซลล์ที่ครบ ห้า ครับ ครบ ห้า ดูซิว่าพอครบ ห้า ปั๊บเกิดอะไรขึ้นมาดูกัน ผมก็ใส่ลงไป เอ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ชื่อว่า E amount เป็น ห้าสิบ ฮะ นี่ผมไม่ได้ทำนะครับ มันทำเองครับ Excel ก็จะ copy สูตรด้านบนเนี่ยลงมาต่อให้ด้วย ผมไม่ต้องแตะอะไรเลยครับ พอครบ ห้า ปั๊บเนี่ย สูตรที่สร้างไว้ด้านบนเนี่ย ก็จะถูก copy ลงมาต่อไปให้ข้างล่างเลยครับ ดูใหม่นะครับ เกิดผมใส่ลงไป A ศูนย์ศูนย์หก ชื่อว่า F ยอดเป็น หกสิบ เห็นไหมฮะ Excel ก็จะ copy สูตรด้านบนต่อลงมาให้เลยครับ นี่แหละเรียกว่าครบ ห้า ได้สูตร แต่สังเกตครับ format ที่เขาจะทำมาให้เนี่ยก็แปลกดีนะ มันจะได้ format ที่เป็นกรอบนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวาอะไรต่างๆฮะ แต่กรอบที่เป็นแนวนอนนะครับ ไม่ยอม copy ต่อลงมาให้ อันนี้ก็แปลกดีครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ Microsoft ก็เตรียมไว้อย่างนี้ ถือว่าเป็นธรรมชาติของ Excel นะครับ ที่ผู้ใช้เนี่ยต้องเลือกเองครับว่าจะรับธรรมชาตินี้ได้ไหม บางคนก็ไม่อยากเลยนะครับว่าให้ Copy สูตรด้านบนลงมา มันก็ Copy สูตรพรุบลงมาเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าบอกคุณไม่อยากจะใช้มันนะครับ ก็อย่าลืมไปที่ตรงนี้ ไปที่ไฟล์ Option Advanced แล้วก็ตัดช่องนี้ทิ้งครับ Extend Data Range Format and Formulas ซึ่งผลจากการตัดช่องนี้ก็จะมีผลกับเครื่องคอมพิวเตอร์นี้ทั้งเครื่องเลยนะครับ ว่าพอเปิดขึ้นมาปั๊บ มันก็จะไม่ทำงานแบบ สาม สี่ ห้า ที่ว่านี้แล้ว โชคดีครับ สวัสดี